เดี๋ยวให้น้องเขาทำ
เร็วๆเฟรม โยนมาโหลด
ไม่โยนลูก
อ่ะโยน
รับผักเลย
แตก นี่นะคะเราใส่ส่วนผสม
ใส่หมดเลย
อุ้ยอันนี้คือดูหน่อยมาก
ทั้งหมดเลยนะคะลงไป
คุณผู้ยานะเฟรม
ใส่อันนี้เด้อ อุ้ยสมมุติเราใส่แล้วมันน้ำมันจะเป็นสีดำปื้อเลย
สีแดง
เบิ่งไอ้ฟ้าเขาเอาขี้เถ้ามาตำ
สีน้ำตาลกับสีดำมันผสมกัน
สีเหลืองอะไร
เราดู
ขี้เถ้ามาตำ
ก็
เรียกมา
ปุ๋ยนี้นะคะเราควรจะทำไม
ใส่
เอาไว้กี่วันเราสามารถพอเราผสมแล้วเราจะเอาไปใส่ในกล่องปลูกเลยได้ไหม ได้ไหมหนูคิดว่าได้ไหม
ไม่ยังไม่ได้
หนูคิดว่าได้ไหม
กับตัว
ไม่ได้เราต้องทิ้งไว้กี่วันคะ
เฮ้ยครบหรอ
2 3 4 วันนะคะต้องทิ้งไว้
ดู ว่ามา
4วันนะ3 ถึง 4 วันเราใส่ส่วนผสมให้หมดเลยแล้วเราก็ค่อยทำไม
เก่งขนาด คนละเครื่อง
เขย่า
เขย่านะคะเดี๋ยวให้หนูนิดเขย่า
คนละเครื่อง
เขย่า
ผมขยับให้ก็ได้
ใครชอบเขย่า
ไม่
ใส่ดีนี่ทำอย่างนี้เนี่ยมันก็จะ
โอเคมีเงินช้อนก็เหยาะเข้าไปเลย
โอ้ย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 
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
โอ้ยโอ้ย
เออนี่มันจะกิน
เดี๋ยว
เออนะ
อันนี้เราปุ๋ยอะไรคะนี่ปุ๋ยอะไร
โคกไอ้
ปุ๋ยอะไร
หนูใส่ เม็ดเดียว
มันไม่รู้เอ้ยมันไม่รู้
ปุ๋ย A น้ำถามว่าน้ำเนี่ยเราใช้น้ำประปาได้ไหม
ได้
ได
ไม่ได้
้
ทำไมอ่ะ
เราต้องใช้น้ำที่เราซื้อน้ำถังกินน่ะต้องเอาน้ำสะอาดแบบนั้นนะ
มันก็หอม
เสร็จแล้วเราทำยังไงปิดฝาให้แน่นเสร็จแล้วก็
แบบควง
เขย่าค่ะให้มันละลาย เขย่า
ตายแล้ว
นี่เขย่าแบบนี้นะคะ no no no
เขาตาย
เขาตายเยี่ยม
ระวังนี่ต้องเขย่าแบบนี้
เยี่ยมสิได้เกิดแทนต้นไม้นี่
เขย่าแบบนี้
ว่าเขาตายว่าเขาตาย
เอาแต่
เขาบัง ขอปาก
<laughs> หนูนิดเขย่าเปลี่ยนกันเขย่าคนละ 10
เอา ว่าเขาปาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด
ผมก็ยังไม่ฮอดสิบเลย
นึกว่า คือว่าผมใส่ได้
ถ้าปุ๋ย
ใส่
A มันจะสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวปุ๋ย B มันจะออกเป็นสี
แด
ด
แดง
ง
ำแล้ว
ดำแบบเนี้ยเห็นไหมเขย่าจนเม็ดไอตัวเนี้ยมันละลายเห็นไหม
อุ้ยน้ำโคกเลยอ่ะ
น้ำโค้กเลยอ่ะใครอย่าหลงกินนะเนี่ย
ไอ้ฝัก
ว่าเป็นเคสเสร็จเลยนะ
เขย่าเขย่า
อุ้ยเดี๋ยว
ใช่ไหม
ปิดฝาให้แน่นนะคะแล้วก็เขย่า
อ๋อ พอดีเปิดปุ๊บหกไปนู่น
ปิดฝาให้แน่นแล้วก็เขย่า
เรื่องเป็นยังหัวกูต้อง
ฝาให้แน่นนะคะแล้วก็เขย่า
คือคนใหญ่
อันนี้ใครสมัครเรียนต่อที่นี่มั้งเนี่ย
รู้ ผมรู้